ม่อน คุณมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
ฉันมารับจ้างล้างจาน พี่เอามากินข้าวเหรอ
โอ้ยเจมส์ทำไมจอดรถนานจังเลยอ่ะ
โอ้หาที่จอดไม่ได้เลยเดี๋ยววันนี้
อ้าวออฟ นี่ แกเดินมาทำงานทุกวันเลยเหรอ
เดินมาได้ไงวะ ไกลก็ไกล ดูอย่างฉันสองคนดิ ขับรถมาสบายจะตาย
เออ ฉันชินแล้วอะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ฉันเดินมาเนี่ยฉันก็ถือว่าออกกำลังกายไปในตัว มันจะลำบากเอาแค่ฉันต้องตื่นเช้ากว่าเดิมแค่นั้นแหละ
จริงเหรอวะออฟ แกคิดแบบนั้นจริงๆเหรอ ฉันว่านะแกไม่มีเงินซื้อรถมากกว่า
นี่ออฟ ตำแหน่งแกก็ไม่ใช่กระจอกกระจอกนะ เป็นถึงหัวหน้าฝ่ายผลิต แกควรซื้อรถได้แล้วนะ ถ้าใครเขารู้ว่าแกไม่มีรถขับเนี่ย เสียหน้าบริษัทแย่เลยวะ
เออฉันก็กะว่าจะซื้อเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าฉันขอเลือกก่อนนะ งั้นฉันขอตัวไปทำงานนะ
ไม่มีตังค์หรอก ไป
เอาออฟ เดินกลับบ้านคนเดียวเหงาไหมจ๊ะ
ไม่หรอกอาย พอดีฉันชินแล้วอะแค่เนี้ยสบายมาก
เอองั้นก็เดินให้มันเร็วๆหน่อยนะเพราะว่ากว่าจะถึงบ้านเนี่ยก็น่าจะสามทุ่มแล้วอะ
งั้นพวกแกก็ขับรถกันดีๆล่ะ
โอเคงั้นฉันไปก่อนนะเดี๋ยวจะไปช้อปปิ้งอ่ะบาย
เฮ้ย เบื่อเว้ย
กลับมาแล้วเหรอพี่ออฟ อ่ะนี่น้ำพี่นะ อ้าวพี่เป็นไรอ่ะทำไมพี่ทำหน้าแบบนั้น
ไม่มีอะไร พี่แค่เบื่อเบื่อนิดหน่อยอะ
เบื่ออะไรพี่บอกม่อนได้นะ
เปล่า ก็เพื่อนที่ทำงานพี่อะเขาดูถูกว่าพี่มีรถขับ
นี่พี่แคร์คำพูดคนพวกนั้นมากเลยเหรอ
ม่อน แต่พี่เป็นหัวหน้างานนะม่อน พี่ก็สมควรที่จะมีรถไว้ใช้จริงๆนี่อะไรพี่ต้องเดินไปทำงานทุกวัน
แต่ภาระเราเยอะนะพี่ออฟ ไหนจะค่าบ้านต้องส่งให้พ่อแม่แล้วก็ต้องให้น้องอีกนะพี่
แล้วม่อนจะปล่อยให้พี่เดินไปเดินกลับแบบนี้ทุกวันเลยเหรอ ม่อนไม่สงสารพี่หรือไง ม่อนเป็นเมียภาษาอะไรอ่ะ
บรรยากาศดีเนาะ เออออฟ สรุปว่าแกเลือกซื้อรถได้หรือยังจ๊ะ
เออคือฉัน ฉันก็กำลังเลือกอยู่อ่ะ จะซื้อรถอ่ะมันต้องใจเย็นๆดีวะ
นี่แกกำลังเลือกหรือว่าไม่มีตังค์กันแน่วะ นี่ถ้าไม่มีตังค์เนี่ยฉันให้กู้ก็ได้นะ แต่คิดดอกนะเว้ย
ฉันขอบใจแกสองคนมากนะ แต่ฉันไม่รบกวนหรอกเพราะว่าฉันอ่ะมีปัญญาซื้อเอง
เชอะทำมาเป็นหญิงอุ้ย ฉันว่ามันไม่มีตังค์หรอกแก
ม่อน คุณทำบ้าเลยเนี่ย
อ้าวพี่ออฟกลับมาแล้วเหรอม่อนกำลังเก็บขวดพลาสติกไปขายอ่ะดูสิเยอะแยะไปหมดเลย
คุณจะบ้าไงม่อน คุณมาเก็บขยะแบบนี้ได้ยังไง คุณไม่อายเขาเหรอ ถ้าคุณไม่อายเนี่ยคุณเห็นแก่หน้าผมบ้างก็ได้นะ
พี่ออฟอายเหรอม่อนไม่อายนะ ถ้าพี่ออฟอายอ่ะ พี่ออฟเดินกลับไปก่อนเลยก็ได้ เดี๋ยวม่อนเดินตามทีหลัง พี่ออฟจะได้ไม่ต้องอายคน
โถ่เว้ย สวัสดีครับป้า
สวัสดีค่ะน้องเจมส์น้องอายมามาจ้ะ
หิวจังเลย
มาจ้าเอาอะไรดีคะวันนี้ดูก่อนได้นะคะ
เออฉันเอาสองอย่างเลยป้า
ได้จ้ะแล้วคุณเจมส์
ผมเอาอย่างเดียวครับ
ค่ะสักครู่นะคะ
เฮ้ย เจมส์ นั่นมัน ม่อนแฟนออฟหรือเปล่าอ่ะ
เออดิทำไมนั่งล้างจานอยู่นั่นวะ
โอ้ยหิวจังเลยป้า
อาสวัสดีครับ
มีอะไรมั่งวันนี้
เหมือนเดิมใช่ไหมจ๊ะ
โอ้เอาเหมือนเดิมครับน่ากินทั้งนั้นเลยป้า
ออฟ
จ้ะ
แกมาพอดีเลยอ่ะนั่นเมียแกใช่ไหม เออแกดูข้าวให้ฉันด้วยนะ
โอเคโอเค
แป๊บนึงนะคะสักครู่ค่ะ
ป้าผมนั่งนี่นะ
จ้าจ้ะนั่งรอก่อนนะคะคุณเจมส์
ม่อน คุณมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
ฉันมารับจ้างล้างจาน พี่เอามากินข้าวเหรอ
คุณจะบ้าเหรอม่อน คุณจะมารับจ้างล้างจานทำไม คุณไม่อายเขาบ้างเหรอ เมื่อวานคุณก็ไปเก็บขยะแล้วทีนึง วันนี้ยังต้องมารับจ้างล้างจานอีก
ไม่ไหว นี่เก็บขยะเหรอ พวกเธอตกอับขนาดนั้นเลยเหรอ
เห็นไหมล่ะม่อน คุณไม่อายอ่ะ ผมอายนะ
อาย อายงั้นเหรอ ที่ฉันทำอยู่งกงกงกทุกวันนี้ก็เพราะใคร ก็เพราะคุณไง เพราะคุณอยากจะมีรถเหมือนคนอื่นเขา ฉันทำทุกอย่างเพื่อคุณ ฉันไม่เคยอาย งานที่ฉันทำก็คืองานสุจริต และสิ่งที่ฉันทำทุกอย่าง ก็เพื่อคุณทุกอย่าง แต่ถ้าคุณอายมากนะ เราก็เลิกกัน เชิญคุณอยู่กับรถของคุณไปเถอะ
ม่อน ม่อน ม่อนผมขอโทษ ผมไม่เอารถเราก็ได้ม่อน
ฉันฉันไม่เกี่ยวนะ ฉันไปก่อนนะ เจมส์ไปแล้วเจมส์
ม่อน โถม่อน